สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการผูกนะคะ P2PAL นะคะ เอาไว้สำหรับถอนเงินกับ Digitpush นะ ตอนแรกเนี่ยเราก็เข้าไปในหน้าของ Digitpush ก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่สามเหลี่ยม นะคะ เล็กๆตรงนี้ นะจิ้มมานะก็ไปที่ P2PAL นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็มาที่หน้าลงทะเบียนก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะสมัคร P2PAL แล้วเนี่ย ก็ ไปนะที่เบอร์ 2 เลยนะคะ แล้วก็ พอถึงหน้าที่ให้ลงทะเบียนนะคะ เราก็กรอกนะคะ username นะกรอก username นะ ก็คือจะให้ดีเนี่ยก็คือเอา username ให้ตรงกันนะคะกับของ Digitpush นะเพื่อป้องกันการสับสนนะคะ แล้วก็ first name ก็คือชื่อจริงนะคะ last name ก็นามสกุลนะคะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือเป็นหมายเลขบัตรประชาชน นะคะ แล้วก็อีเมล นะคะ แล้วก็ contact number ก็จะเป็น นะคะเบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ แล้วก็อีกอันนึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวันเดือนปีเกิด นะคะ ใส่เป็นคริสตศักราชนะคะ ใส่เป็นคริสตศักราช ก็ นะคะ กดตรงนี้ นะคะ ก็จะเป็น นะเลื่อนไปเป็นคศได้นะคะ จากนั้นเนี่ยนะคะสัญชาติอะไรก็ใส่เข้าไปสัญชาติไทยนะคะ ก็ใส่เข้าไปที่ สัญชาติไทย นะคะ แล้วก็ที่อยู่ นะคะ ที่อยู่เนี่ย ก็ใส่เป็นภาษาไทยได้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ใส่เป็นภาษาไทยได้เลยนะ เพราะว่าเวลาตรวจสอบเนี่ยจะผ่านค่อนข้างง่ายนะคะ ก็ใส่เลยนะคะว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่เอาให้ตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ จะทำเรื่องผ่านง่าย นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็เมือง นะคะ ก็อำเภอเมืองหรือว่าอำเภออะไรต่างๆ ก็ใส่เข้าไปนะ จังหวัด นะก็ใส่เข้าไปนะ แล้วก็ประเทศก็ประเทศไทย ตรง currency นะคะก็คือ นะสกุลเงิน คุณก็ นะคะ เป็นสกุลเงินอะไรก็คือสกุลเงินไทยนะคะก็มาติ๊กตรงนี้ นะคะ ก็คือกรอกทั้งหมดนะคะ ติ๊กตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็กด register นะคะ พอเรา register เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ ไปที่อีเมลนะคะ ที่เราลงทะเบียนไว้เพื่อเอา password และ username มาค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ ถ้าจะเข้าสู่หน้า P2PAL นะคะ คุณก็มาที่หน้า Digitpush ของคุณนะคะ จากนั้นก็ไปที่สามเหลี่ยม นะคะ แล้วก็ไปที่ P2PAL นะคะ ไปที่ข้อ 1 นะคะ จิ้มตรงๆสื่อสีฟ้าตรงนี้ นะคะ จิ้มตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็กด back นะคะ กด back นี่ค่ะ แล้วเราก็เอานะคะ username นะกับรหัสที่นะคะ P2PAL เนี่ยส่งให้เรานะคะในอีเมลเอามากรอกตรงนี้นะคะ เพื่อเข้าสู่ระบบ นะคะ กรอกเสร็จนะคะ อย่างตอนนี้นะคะก็ กรอกเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่ไปตรงที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ กด แล้วเราก็ล็อกอินเข้าไป พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะไปที่ขีด3ขีดด้านบน นะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ไปที่ dashboard นะตรงนี้เนี่ยจะเป็น Account ของเรานะคะ P2PAL Account Number นะอันนี้ก็จะปิดไว้นะคะ ปิดไว้ไม่ให้ดู จากนั้นนะคะเราก็ไปตรงขีด3ขีดนี้นะคะ กด นะคะแล้วก็ไปที่ Account ค่ะ เราจะต้องยืนยันตัวตน นะคะ แล้วก็ไปที่ My Account นะคะ ตรงนี้นะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่เรากรอกไว้เมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องยืนยันตัวตนน่ะโดยการที่เราต้องอัพ นะคะ บัตรประชาชน ซึ่งอันแรกนะคะเพื่อนๆ ก็คือเลือกไฟล์นะคะ ก็คือเป็น ข้างหน้าบัตรประชาชนนะคะ อันที่2ก็คือข้างหลังนะคะบัตรประชาชน อันที่3นะคะ ใส่ใบขับขี่ก็ได้นะคะ ด้านหน้านะ หรือว่าจะเอาบัตรประชาชนน่ะ ใส่เข้าไปนะ แต่ว่าที่อยู่นะคะในบัตรประชาชน ควรจะเป็น ที่อยู่นะตรงกันกับที่เรากรอกนะคะตอนลงทะเบียนก็คือเป็นภาษาไทยนั่นแหละ นะคะ จากนั้นนะคะให้เรา อัปเดต your KYC นะคะ กดอัปเดตก่อน นะคะ กดอัปเดตก่อน อัปเดตข้อมูลเนาะ นะคะพออัปเดตข้อมูลเสร็จแล้วก็กดนะคะ submit นะคะตรงนี้นะ ก็จะขึ้นว่าเรานี่นะคะทำการ ยื่นนะคะ ยื่น KYC นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ไปรอนะคะรอการตอบรับ นะจาก P2PAL นะคะ ขั้นตอนนี้จะใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบ นะคะค่อนข้างนาน นะคะ อาจจะประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงนะหรือ 2 ชั่วโมงนะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ส่วนลงมาถึงข้างล่างนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็เปลี่ยน password ได้เลยนะคะ โดยที่ password ตอนแรกเนี่ยก็เป็น password ที่เราได้มาจากในอีเมลใช่ไหมที่ P2PAL นะคะส่งให้เรานะคะ เราก็เอามาลงตรง current ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคุณก็ตั้งนะคะ password ที่คุณเนี่ย นะ จำได้นะคะ แล้วก็จดไว้ จากนั้นก็ confirm นะคะ แล้วก็ไปที่อัปเดตนะคะ your account นะคะ ตรงนี้นะ จากนั้นนะคะ คุณก็ add บัญชีธนาคารนะคะ โดยการไปที่ขีด3ขีดตรงนี้นะคะ แล้วคุณก็กดนะ พอกดเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปที่ My Bank นะคะ My Bank นะ แล้วก็จากนั้นน่ะก็คือ add bank เข้าไปนะคะ ก็ชื่ออันนี้ก็เป็นชื่อเราใช่ไหม แล้วก็บัญชีของเราก็เป็น saving นะคะ saving account นะคะ แล้วก็เราเลือกที่จะเอาธนาคารอะไรนะคะ ธนาคารอะไรแล้วก็ใส่นะคะ มีแบงค์ไทยด้วยนะคะ บางกอกแบงค์นะคะ ก็ใส่เลขที่นะคะ บัญชีได้เลย จากนั้นนะคะกด save เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะก็รอขั้นตอนการเชื่อมระหว่าง Digitpush และ P2PAL ในคลิปถัดไปค่ะ